สวัสดีครับผมก๊อฟ สเปเชียลลิส คาร์ออดิโอ ครับวันนี้เรามี Toyota Fortuner นะครับ เข้ามาติดตั้งอะไรครับเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ นี่ครับ ในส่วนแรกเลยครับนี่จะเป็นจอ Android ครับขนาด 9 นิ้วครับซึ่งมาพร้อมกับชุดหน้ากากตรงรุ่นเลยครับ ตอนนี้ทีมงานช่างก็ทำการรีเซ็ตตั้งค่าอยู่นะครับ โอเคครับอดใจรอครับสักครู่เดียว กล้องเดิม สวัสดีครับก๊อฟครับวันนี้เราก็อยู่ใน Toyota Fortuner เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับกับจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับชุดหน้ากากนะครับแล้วก็ชุดปลั๊ก CAN bus ตรงรุ่นด้วยนะครับ ก็สามารถนะครับควบคุมดังเบานะครับจากวงพวงมาลัยได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนแรกครับสเปคตัวนี้นะครับจะเป็น Ram8 ROM128 นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ Google Map ครับแน่นอนครับแผนที่นำทางครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจงานติดตั้งล้ำๆแบบนี้นะครับก็สามารถ search หรือใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ Specialist Car Audio ครับ ตั้งอยู่บนถนนรามอินทรานะครับระหว่าง 28 กับ 30 นะครับ YouTube ครับนี่ครับมีทุกคอนเทนต์เลยครับ ลื่นแรงเร็วครับท่านผู้ชมครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวไม่พอนะครับเราสามารถนะครับ แบ่งได้2หน้าจอครับ Split Screen ครับ นะครับ Google Map ด้วยแล้วก็YouTube ด้วยนะครับ ได้ถึง2หน้าจอเลยครับ นะครับ YouTube เต็มจอได้เลยครับ Netflix ครับ มีภาพยนตร์เป็นพันเรื่องเลยครับเดี๋ยวลูกค้าก็เข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ Play Store นะครับ โหลดแอปเพิ่มนะครับ AISPLAY ครับ ทีวีออนไลน์ครับ ลื่นแรงเร็วครับแต่ปุ๊บมาปั๊บเลยครับ ตัวนี้นะครับสามารถตั้งค่าได้นะครับเป็นที่ 1080p เลยครับ เพิ่มความคมชัดให้กับทีวีนะครับ 3579 อมรินทร์ทีวีครับ แต่ปุ๊บมาปั๊บจริงครับ นี่ครับ โอเคครับ คันนี้ยังไม่พอนะครับรองรับ Apple CarPlay นะครับ แบบไร้สายด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าใช้ iPhone ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ยังไม่พอนะครับ กล้องมองหลังนะครับ จากโรงงานนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งล้ำๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้นะครับก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ได้ถึง 2 ระบบครับ จอ Android 9 นิ้วของตัวนี้นะครับ ก็ จะได้ทั้งเป็น Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android นะครับ อันนี้แผนที่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ โทรศัพท์ นะครับ โทรศัพท์ก็จะมีรายชื่อนะครับ ในมือถือลูกค้าเนี่ยขึ้นโชว์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็สามารถกดโทรออกได้นะครับ เราสามารถเช็คได้นะครับ แป้นตัวเลขสามารถโทรออกได้นะครับ แล้วถ้าลูกค้ามีSpotify นะครับ ก็สามารถฟังเพลงจาก ตัวนี้ได้เลยนะครับ